โรคอ้วนหนึ่งในปัญหาที่ถือเป็นภัยคุกคามสุขภาพที่ส่งผลเสียต่อร่างกาย บุคลิกภาพ ประสิทธิภาพการทำงาน และสุขภาพจิต ในทุกปีมีการสำรวจปัญหาโรคอ้วนของคนไทย โดยล่าสุดพบว่าคนไทยอ้วนลงพุงมากถึง 20.8 ล้านคน ในจำนวนนี้เป็นผู้หญิง 14 ล้านคน และผู้ชาย 6.8 ล้านคน อ้วนลงพุง ปัญหาสุขภาพนี้เกิดจากการมีไขมันสะสมในช่องท้องมากเกินไป เป็นสาเหตุของโรคเรื้อรังต่างๆ เช่นความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคไขมันพอกตับ โรคซึมเศร้า และโรคหลอดเลือดสมอง คนไทยมากถึง 20.8 ล้านคน กำลังประสบปัญหากับภาวะอ้วนลงพุง โดยคิดเป็นผู้หญิง 14 ล้านคน และผู้ชาย 6.8 ล้านคน ผู้เชี่ยวชาญจากกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดหลักในการพิจารณาเรื่องของโรคอ้วนลงพุงว่าสามารถดูได้จากขนาดของรอบเอว โดยในผู้ชายที่มีรอบเอวมากกว่า 90 เซนติเมตร และผู้หญิงที่มีรอบเอวมากกว่า 80 เซนติเมตร จะถือว่าเป็นคนที่อยู่ในภาวะอ้วนลงพุง ซึ่งนักโภชนาการและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้คนไทยที่กำลังเป็นโรคอ้วนลงพุงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันโดยให้หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีแคลอรี่สูง อาหารที่มีไขมันและน้ำตาลสูง เช่นของทอด ขนมปัง เบเกอรี่ และของหวาน โดยให้เน้นการกินผักผลไม้และธัญพืชต่างๆให้ได้ 50% ของอาหารในแต่ละมื้อ เพื่อเพิ่มกากใยอาหาร และได้สารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย รวมทั้งลดปริมาณการกินอาหารให้น้อยลง แต่ต้องกินให้ถูกหลักโภชนาการ เพื่อจะได้ไม่เกิดโทษกับร่างกาย นอกจากนี้ต้องออกกำลังกายร่วมด้วย อย่างน้อยวันละ 30 นาที สัปดาห์ละ 3-4 วัน เพื่อควบคุมน้ำหนักและเพิ่มอัตราการเผาผลาญให้มากขึ้น เช่นการวิ่ง ปั่นจักรยาน หรือกีฬาอื่นๆที่ชอบ แต่สำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวมากๆ แนะนำให้เริ่มต้นด้วยการเดินอย่างน้อยวันละ 8,000 ถึง 19,000 เพื่อจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อข้อเข่าและข้อเท้าจนเกินไป โรคอ้วนลงพุง คือปัญหาสุขภาพที่ไม่ควรมองข้าม ควรต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะการกินและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างและสุขภาพที่ดีขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับเครือข่ายคนไทยไร้พุง ด้วยความห่วงใยจาก
MEGA We care.